มึนๆนะครับ
ใช่อ้อมอย่างนี้ล่างหมุนวนวน
มึนๆ
ออกเทนออกเทนมัน
วนวนเลย
มึนๆ นี่เอาเทนร้อย
เท่อะ
เพลงเดียว
คิดเชือกได้เหรอพี่
จับอยู่ได้ มันใส่มันข้ามนะ
เดี๋ยวพี่
เออต่อไปกัน
เฮ้ยมันไอ้ข้างหลังมันหมุนด้วยอะ
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ย พี่เกียร์สองลูกเลย เกียร์สองลูก
เทอร์โบ
เฮ้ย
นี่ไง
ไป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 
ได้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 
ประตูประตูเปิดประตูเปิดประตูเปิด
เฮ้ย เอาไงเอาไง
ถอยถอยแทงซ้ายแทงซ้ายย้อนขึ้นก่อนย้อนขึ้นก่อน
จะโดดแล้วอะ
ประตูประตูมันลั่น
เดินหน้าเดินหน้า ขาลื่นขาลื่น
เอ้ยกัดลื่นกัดลื่น
ไปไปกดเดินหน้าเลย
เออโอ
ขาดนะขาด
้
หยิบเชือกออกวิหยิบเชือกออก กดเชือก
กดกดกด ถอยถอยแล้วกลับไปขึ้นใหม่พี่
ฮะ
ถอยถอย
ขึ้นขึ้นใหม่เหรอ
ได้ได้ได้ขึ้นมา
ไอ้เดินหน้าไปก็ได้พี่ได้แล้วได้แล้วปิดประตูก่อนปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน
เออไปแล้ว
อ้าวเชือกไม่ขาดด้วยอ่ะ
ปิดตัวได้ครับ
ปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน
แจ๋วอ่ะ
อ้าว
อ่ะแล้วพี่ออกมาทำไมนะ
เอาประตู
เฮ้ยประตูมีกรด้วย
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
ดูเครื่องหลังนี่เครื่องหลังยังหมุนเลยติดอะไรวะ
ติดติดติดต่อ
ติดหลัก
เดินหน้าอ้อมไปเลยพี่
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ธรรมดา
เอาประตูโอ้ประตูฝั่งคนนั่งฝั่งเดียวเลย
ดันเลยดันเลย
จับเลยพี่จับขึ้นไปเลย
น้องโยกพวงมาลัยใหญ่ละ
เฮ้ยโอ้คนหมุนด้วยเหรอวะนะ
หมุนครับคนหมุน
อันนี้ขออันนี้ขอดันนะ
ได้แล้วดันไปเลยครับ
ยกขึ้นไปเลยพี่ไม่ต้องดันหรอก
อันนี้ทีม
ยกขึ้นไปเลย
มีมีค่า
กันใช่ไหม
ยกขึ้นไปเลย
เท่ากันครับ มีค่าเท่ากัน
วางข้างบนเลย เฮ้ยเผื่อยกเร็วกว่าว่ะ
โอ้พี่อยากได้แบบนี้นะ นะ
ใช่บวกเลย
เนี่ยนะ
นะ
คนหมุนได้อ่ะดูดิ
เฮ้ย
เอ้ย
พวงมาลัยหมุนได้อ่ะ
แต่งแต่งดีๆพี่แต่งดีๆ
ไป
ขีบไปแล้วเนี่ย
อ่าไปไปไป
อ้าวไปแล้วชน
ไม่ขาดไม่ขาด
ไปไป
ชน
ไม่ขาด
ไปไป
คุยนะโอ้ไม่รู้เรื่องแล้วนะคุยเป็น
ปันปันปัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้ยังตอนนี้ดูนี่อยู่
เอ็นเอ็นเอ็น
จับได้พี่จับได้จับเชือกได้
จับจับเชือกได้
ไปไปไปไม่ขาดทางหน้าไม่ขาด
ข้างหน้าข้างหน้าปั้น ปั้นปั้น
เอ้ยกินแล้วกินแล้วกิน
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
กินแล้ว
แล้วกินแล้ว ข้างล่างกินแล้ว
ปั่นถอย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  กดถอยกดถอย ได้ป่ะถอยดิ
มันมันถ้าถ้าอ่าอ่าไปแล้วไปได้แล้ว
มันไปมันเกี่ยวอะไรวะ
ติดขา
ขาดแล้ว
อ้าวจบข่าว
ไปเลยพี่
ขาดลื่นก็ดีเหมือนกันนะ
ไม่กระตุกดิ
เราเราทำไม่ได้
เอาเสาเสาเสาหาย
เสาหักไปแล้ว
เมื่อกี้กำลังวุ่นวายอยู่
ประตูเปิด ประตูเปิดอีก
ว่าถอดประตูทิ้งดีกว่า
เดี๋ยวเชือกอันนี้มันอยู่นี่
เราแล้วไปจ่อประตูเลยอะ
เชือกอะ
คิดมองไม่เห็นอะ
อ่าอันนี้มันเท่
ถ่ายตรงคนขับ
อ่าครับผม อ่า
โอ้ยสามจับรถหนึ่งจับโปรโมชั่น
เพิ่งสามเอง
จับสามรถหนึ่ง โอเคเลย
โอ้โหอันนี้ผมลบบานเลยดิ
ไม่มึงไม่ได้มึงคนเก่าไม่ได้ไม่ได้ เอ้ยไป
ยกดีๆยกดีๆยก ยกกระแทกอ่ะ เออเอ้ย
โอ้โห เคยกระแทก
ได้ได้พี่ตั้งได้ตั้งได้ตั้งได้
หมุนหมุนกลับให้ได้กลับได้ป่ะ
ได้ได้ได้
ไม่ได้หรอกหัวมันหนัก
ได้เป็นอะไรนะ
อย่ายอม
เอาละจบยกเข้าไปเลย
โอเค
หงายท้องแล้ว
จับหนึ่ง โอ้ยไม่หนึ่งเลยล่อไปสามสี่แล้ว
เอาพี่เดี๋ยวมันไม่สวยไปเปล่า
นะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ทิ้งไว้งั้นไอเยอรมันอย่างเดียว ไทยขาดไปแล้ว
ตัดขาดจากไทยแล้วว่ะ
ตรงนี้แล้ว
เนี่ยเนี่ยเครื่องเยอรมันเครื่องเยอรมันใช่ป่ะ
เฮ้ย
ใครก็เอาหินวางวะนะ
ผ่านแล้ว
ขาดแล้วพี่ไปหลายรอบแล้ว
ไปเลย
ขาดปะ
ยกหนึ่งยกสองโอ้โหบางต้องยกประมาณสิบห้าสิบห้าครั้ง
ได้ไอ้คัดลื่นมันดีอย่างนี้นี่เองวะ ต้องปล่อยปล่อยใต้ล้อไปดีเองนี่
ถอยถอยเอ ไป อ่ารอดละ
ปั้นปั้น
ค่ะ
อูใช่ไหม หินหินก้อนนั้นคืออูไปวางใช่ไหม
ปั้นปั้น
เป็นนู่นอีก
มีคนเวลานานก็แล้ว
ใครวะ
จ่า
นี่จะเป็นครั้งที่สองที่ผมลงแข่ง ครั้งแรก
เฮ้ยได้ได้แล้วนิดเดียว นิดเดียวพี่ กับท่าเมื่อกี้พี่มันมันถูขึ้นได้มันมีเปลือกคานอยู่ ซ้ายซ้าย
ช้าเยอะๆเลย ผ่านผ่านผ่านหน้าผ่าน
ไป
เฮ้ย
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวพอนิดเดียวพอ เฮ้ยรอด ไม่ขาดด้วย
ลุ้นน่าดู
เอาเปิดประตูแล้วเลย
เปิดข้างเลยพี่เปิด
รับลงร้อน ร้อนโดดร้อนโดด
เหมือนเหมือนว่าสนามมันจะแห้งไปนะ